โรงเรียนแม่จริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ขอนำเสนอผลการพัฒนาตนเองของครูโรงเรียนแม่จริม ครูแม่จริม Like&Share เผยแพร่แบ่งปัน พัฒนาไปด้วยกันสู่มาตรฐานสากล
หลักสูตรแรกนะคะก็คือหลักสูตรการพัฒนา ทักษะภาษาอังกฤษนะคะ A1 A2 นะคะตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษนะคะ CEFR นะคะ A1 ผ่าน 60 ก็ได้ 60 นะคะ คือบาง unit เนี่ยนะคะ ต้องทำข้อสอบหลายรอบมาก ข้อสอบของแต่ละ unit นะคะที่เป็นข้อสอบท้ายหน่วยนะคะต้องผ่าน 80% ขึ้นไปนะคะถึงจะผ่าน
ภาคเรียนที่2นี้นะครับผมก็ได้ มีภารกิจหลายอย่างนะครับที่จะพัฒนานะครับ ที่พัฒนาตัวเองพัฒนาโรงเรียนนะครับ วันนี้นะครับที่ผมจะมานำเสนอ ก็คือ มันเกิดจากปัญหาในเรื่องของการตรวจ5ส ครับ มันเป็นแอปของอันนี้ชื่อว่า Glide App นะครับตัวนี้นะ ไม่ยากครับคุณครูเราเข้าไปที่ Glide App นะครับแล้วก็เข้าไปมันจะเหมือนกับแคนว่าโรงเรียนเราก่อนที่เราจะใช้งานเราก็ต้องไป sign up ก่อนนะครับเข้าไปสมาชิกก่อนไม่ยากครับไม่เสียเงินนะครับจากนั้นเราก็เข้ามาหน้านี้ นะครับมันก็เข้าไปนะครับ ที่จริงมันสามารถทำได้ตรวจ5สแต่ผมไม่คิดว่าเข้าไปเนี่ยหาว่าอยากตรวจ5สไปถามอาจารย์พิวัฒน์ก็บอกผมไม่เคยทำ เนาะผมพูดทำไงก็ แต่เราต้องประยุกต์แล้วนะครับก็เลยไปศึกษาก็เลยก็น่าจะแอปตัวนี้
ค่ะสำหรับหลักสูตรที่ตัวเองสนใจนะคะในวันนี้นะคะที่จะมานำเสนอนะคะก็คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะคือจะเป็นคนโดยลักษณะส่วนตัวแล้วนะคะความชอบส่วนตัวก็คือจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะบวกกับช่วง ที่ผ่านมานะคะในช่วงปิดเทอมนะคะทุกคนก็คงจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะนั่นก็คือปัญหาเรื่องหมอกควันนะคะหมอก PM นะคะซึ่งกระทบต่อสุขภาพด้วยนะคะจึงอยากจะให้ทุกคนนะคะตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะแล้วก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะอาจจะเป็นหลักสูตรที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะก็คือ โดยใช้ความชอบของตัวเองเป็นฐานนะคะ โดยที่ชอบมากที่สุดนะคะก็คือคำพูดประโยคนึงนะคะที่เขาบอกว่า ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มีความสำคัญนะคะในการดำรงชีวิตค่ะ
ส่วนด้านภาษานะคะจะอบรมหลักสูตรออนไลน์เรื่องของ Grammar and Pronunciation นะคะ อันนี้จะเป็นการ เหมือนทบทวนความรู้ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่ Grammar เนาะซึ่งอันเนี้ยอันไหนที่เราอาจจะหลงลืมไปก็ได้แคปไว้แล้วก็อาจจะนำไป สู่การ สอนการติวเด็กในห้องเรียนต่อไปค่ะ
ด้านดิจิทัลนะคะ ก็คือได้เข้าไป พัฒนาทักษะนะคะ เรื่องการสร้างสีสันในห้องเรียนเรื่อง Kahoot นะคะ ซึ่ง Kahoot เราก็จะใช้กันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเข้าไปดูเพิ่มเติมว่าเขามี อะไร ที่เรายังไม่ทราบบ้างนะคะ ก็เลยเข้าไปศึกษาดูนะคะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ
คือหลักสูตร 1 โรงเรียน 1 ครูอนามัยนะคะได้อบรมภาคทฤษฎีนะคะ 2 วัน แล้วก็ภาค ปฏิบัตินะคะ 2 วันนะคะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ School Health Hero นะคะ คือระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่นะคะ มีอะไรบ้างก็คือระบบ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ โดยสพฐนะคะ ซึ่งเป็นการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ
รายงานผลการพัฒนาตนเองนะคะของหนูนะคะ รายงานการพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะ หนูก็ไปพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆนะคะ ให้ครูเนื้อหาเนี่ยคือจะให้ครู เหมือนกับว่าฝึกใช้ ประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆกับเด็กในชั้นเรียนนะคะ อย่างเช่นการออกคำสั่งต่างๆอย่างเงี้ยค่ะในชั้นเรียนหรือว่าการขออนุญาตไปห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ อย่างหนูภาษาไทยอย่างเงี้ยแต่ว่าสามารถ แทรกประโยคภาษาอังกฤษไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
หลักสูตรการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ ซึ่ง เราเรียกว่า Chat GPT นะครับ Chat GPT คืออะไร เดี๋ยวผมมีวิดีโอนะครับประมาณ 5 นาที
สวัสดีค่ะพบกันใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิญปานระพี ตอนนี้กำลังมี AI ตัวหนึ่งที่กำลังสร้างความฮือฮามาก เขาชื่อว่า GPT ค่ะ
ครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับ ผมจะ นำเสนอนะครับว่า Chat GPT เพื่อการศึกษาเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับ ซึ่งในที่อบรมเนี้ยเราแบ่งเป็น2หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือ Chat GPT สำหรับผู้เรียนนะครับในส่วนที่2ก็จะเป็น Chat GPT สำหรับครูผู้สอน แน่นอนครับเราสามารถใช้เจ้า Chat GPT ในการสร้างแบบฝึกหัด นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครูแม่จริม Like&Share เผยแพร่แบ่งปัน พัฒนาไปด้วยกันสู่มาตรฐานสากล